ทั้งๆที่เกิดโรคและมีการใช้งบประมาณของแผ่นดินไป ท่านก็ยังออกมาปฏิเสธว่าไม่มีโรคนี้
เป็นเรื่องหมูที่ไม่ใช่หมู เพราะเรื่องหมูนี้แหละครับที่จะเป็นเรื่องที่ล้มรัฐบาลได้
รัฐบาลไม่ยอมบอกความจริงปกปิดซ่อนเร้นข้อมูลจนกระทั่งเกิดความเสียหายไปทั่วประเทศ ก็คือหนังสือวันที่ ห้า กรกฎาคมปี หกสี่ หนังสือของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถึงเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เรื่องขออนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เงินสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเพื่อป้องกันโรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกร และโรคระบาดร้ายแรงในสุกรของประเทศไทยเรา วันที่ เก้า กรกฎาคมหนังสือสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่องขออนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งบกลางและเงินสำรองจ่ายเพื่อฉุกเฉินหรือจำเป็นเพื่อป้องกันโรคอหิวาต์แอฟริกาสุกรเป็นโรคที่ระบาดร้ายแรง อย่างนี้ท่านนายกไม่ทราบหรือครับ ทั้งๆที่เกิดโรคและมีการใช้งบประมาณของแผ่นดินไป ท่านก็ยังออกมาปฏิเสธว่าไม่มีโรคนี้มันน่าละอายมากนะครับ วันนี้ค่าใช้จ่ายแพงขึ้นซื้อหมูแพงขึ้นสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนทั้งชาติทั้งประเทศ
เพื่อไทยในฐานะเป็นผู้นำของพรรคร่วมฝ่ายค้านเราจะนำเรื่องนี้เข้าสู่สภา ถ้าสภาเปิด ต้องเรียกร้องให้พรรคร่วมรัฐบาลได้เปิดโอกาสให้พรรคร่วมฝ่ายค้านยื่นญัตติด่วนด้วยวาจา เพื่อหามาตรการและแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยด่วน นอกจากจะเสนอญัตติด่วนด้วยวาจาแล้วเนี่ยกระทู้ถามสดมีแน่นอนเราต้องการคำตอบจากถูกรัฐมนตรีเลยว่าคุณทำอะไรไม่ทำอะไรไปดักดานอยู่ที่ไหนผมประกาศเลย เรื่องนี้อยู่ในคำถามสอบถามข้อเท็จจริงและเสนอแนะแก้ปัญหาในญัตติตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แน่นอนครับ ถ้าไม่มีความรับผิดชอบจากนายกรัฐมนตรีจากรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องจากอธิบดีกรมปศุสัตว์ที่เกี่ยวข้องเปิดสภามาในเดือนพฤษภานะครับไม่ไว้วางใจแน่นอนครับหลังจากนั้นมาตรการทางด้านกฎหมายจะตามมาเรายื่นปปชแน่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทำความเสียหายให้กับบ้านกับเมืองขนาดนี้เนี่ยเราไม่ไว้ครับส่วนตัวอธิบดีฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐปล่อยปละละเลยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องว่าไปตามนั้นอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปครับ